ด้านสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาตินะคะร่วมกับมหาวิทยาลัย songkhla นครินทร์สนับสนุนธุรกิจ Smart เอส เอ็ม อี และก็ Start Up ค่ะในการต่อยอดนวัตกรรมและเพิ่มมูลค่าสินค้าชายแดนใต้โดยมีการมอบทุนรายละ หนึ่งล้านห้าแสนบาท โดยมหาวิทยาลัย songkhla นครินทร์นะคะโดยศูนย์พัฒนาอุตสาหกรรมเกษตรเพื่อการส่งออกคณะอุตสาหกรรมเกษตรร่วมกับสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชนกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมจัดกิจกรรมฝึกอบรมการจัดการนวัตกรรมสำหรับพัฒนาผู้ประกอบการธุรกิจนวัตกรรมในพื้นที่ชายแดนใต้ในกิจกรรม ทรี Day Smart เอส เอ็ม อี Startup สำหรับผู้ประกอบการธุรกิจนวัตกรรมในพื้นที่ชายแดนใต้ภายใต้โครงการนวัตกรรมพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยในวันนี้นะคะยังได้มีการจัดแถลงข่าวโครงการนวัตกรรมในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้พร้อมเปิดการฝึกอบรมในโครงการดังกล่าวซึ่งได้รับเกียรติจากนายวิเชียรสุขสร้อยรองผู้อำนวยการด้านเศรษฐกิจและสังคมสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชนเป็นประธานในการเปิดงานพร้อมด้วยนายวิสันประเสริฐศรีศาสตราจารย์นายแพทย์สุนทรวงศ์สิริรักษาการแทนรองอธิการบดีฝ่ายวิจัยและนวัตกรรมมหาวิทยาลัย songkhla นครินทร์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์สวคนวัฒนจันทร์คณบดีคณะอุตสาหกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัย songkhla นครินทร์และผู้แทนจากองค์กรภาครัฐและสถาบันการศึกษาเข้าร่วม สำหรับการดำเนินโครงการในครั้งนี้นะคะมีเป้าหมายเพื่อเตรียมความพร้อมและพัฒนาบ่มเพาะให้แก่ผู้ประกอบการรายใหม่ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ทั้ง songkhla สตูลปัตตานียะลาและนราธิวาสโดยเน้นให้เข้าถึงการโตแบบ เอส เอ็ม อี และ Start-up และได้เรียนรู้การวางแผนธุรกิจนะคะด้วย Lean Canvas ตลอดจนสามารถพัฒนาศักยภาพของผู้ประกอบการในพื้นที่ให้สามารถดำเนินธุรกิจนวัตกรรมได้อย่างมีประสิทธิภาพและมีความต่อเนื่องซึ่งสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชนสนับสนุนทุน Open Innovation ซึ่งเป็นทุนเริ่มต้นให้กับผู้ประกอบการจำนวน หนึ่งจุดห้า ล้านบาท ด้านนายวิเชียรสุขสร้อยรองผู้อำนวยการด้านเศรษฐกิจและสังคมระบุค่ะว่าในช่วงเวลา ห้า ปีที่ผ่านมาได้ให้การสนับสนุนโครงการในพื้นที่ ห้า จังหวัดชายแดนภาคใต้มีผู้ได้รับทุน เจ็ดสิบหก โครงการโดยใช้งบประมาณ ห้าร้อย ล้านบาทสามารถจำแนกเป็น สอง หมวดคือหมวดสินค้าเกษตรและอาหารอาทิข้าวสินค้า จี ไอ รวมถึงสินค้าการเกษตรที่เหลือใช้โดยนำมาพัฒนาเป็นสินค้าที่มีมูลค่าเพิ่มสำหรับหมวดที่สองคือหมวดการท่องเที่ยวชุมชนโดยให้องค์ความรู้พัฒนาแพลตฟอร์มท่องเที่ยวชุมชนเพื่อเข้าถึงนักท่องเที่ยวได้มากขึ้นไม่ว่าจะเป็น Storytelling หรือการจองที่พักเป็นต้นไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของรองผู้อำนวยการด้านเศรษฐกิจและสังคมจากสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติค่ะ
ในส่วนนี้ก็จะทำให้เขาสามารถเปลี่ยนจากไอเดียที่เขา คิดขึ้นมาแล้วก็ปรับรูปแบบธุรกิจก็มาสู่กระบวนการในการทำเป็นต้นแบบเพื่อเชิงพาณิชย์นะครับตรงส่วนนี้เป็นส่วนที่ช่วยในแง่ของการให้โอกาสในการเข้าถึงแหล่งงบประมาณแหล่งในการทำเรื่องของธุรกิจนวัตกรรมนะครับหลังจากจบตัวการทำต้นแบบแล้วนะครับ เอ็น เอ ก็ไม่ได้หยุดที่ตรงนั้นนะครับเราพยายามจะช่วยเขาใน step ถัดไปด้วยก็คือเวลาเขาทำเรื่องของการเติบโตนะครับเกิดการขยายผลเราก็มีการทำกับ partner ที่เป็นธนาคารพาณิชย์สามารถมาเชื่อมโยงให้ทางผู้ประกอบการที่อยู่ในพื้นที่สามารถได้รับทุนในแง่ของการกู้นะครับแล้วก็สนับสนุนเขาในแง่ของการสร้าง network ตรงนี้นะครับโครงการที่เป็นนวัตกรรมนะครับแล้วก็จะมีการ support เรื่องดอกเบี้ยให้นะครับสูงสุดไม่เกินห้าล้านบาทเขาสามารถกู้ได้ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ล้านบาทอันนี้สำหรับ เอส เอ็ม อี แต่ถ้าเป็นสตาร์ทอัพนะครับเราก็จะพาเขาไปสู่นักลงทุนเพราะสตาร์ทอัพ เอส เอ็ม อี ต่างกัน เอส เอ็ม อี ก็จะมีหลักทรัพย์ค้ำประกันที่สามารถกู้ได้แต่สตาร์ทอัพส่วนใหญ่จะเป็น ไอเดียแล้วก็เป็นตัวเทคโนโลยีของเขาส่วนส่วนนี้เราก็จะช่วยเขาในแง่ของการพาไปหานักลงทุนที่เราเรียกว่า Venture Capital หรือ วี ซี ในส่วนนี้ก็สามารถดึงให้เขาสามารถก้าวกระโดดไปได้ใน step ถัดไปนะนี่เป็นโปรแกรมภาพรวมที่เราอยากจะให้ พี่น้องผู้ประกอบการในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนใต้รวมกับ songkhla และก็สตูลได้มีโอกาสในการพัฒนาสิ่งใหม่ๆธุรกิจนวัตกรรมเพื่ออะไรครับเพื่อประโยชน์ของท้องถิ่นการสร้างธุรกิจใหม่ๆสร้างโอกาสให้การ ทำสินค้าหรือบริการที่เป็นอัตลักษณ์ในพื้นที่สามารถเติบโตในเชิงธุรกิจของประเทศได้จริงๆในสามสิบทีมที่เข้านะครับมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนใหญ่ก็จะสามารถ turn ออกมาเป็นตัวของต้นแบบแล้วก็ธุรกิจนวัตกรรมได้ซึ่งจะก็คือเข้าสู่กระบวนการที่สำนักงานนวัตกรรมสามารถให้ทุนสนับสนุนเพื่อไปต่อยอดได้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ กว่านะครับในส่วนบางท่านที่ไม่สามารถเปลี่ยนจากตัวไอเดียตัวเองให้เป็นธุรกิจได้เราก็พยายามช่วยเขานะครับในแง่ของการปรับจูนไอเดียและปีถัดไปถ้าเขาพร้อมเขาไม่จำเป็นต้องเข้าโปรแกรมแต่เขาสามารถขอโดยตรงกับหน่วยงานที่เป็นสำนักงานนวัตกรรมที่อยู่ในกรุงเทพได้แล้วก็เราก็มีเครือข่ายภาคีสมาชิกในท้องที่อยู่แล้วที่สามารถรับข้อเสนอการนี้เพราะงั้นโดยภาพรวมมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสามารถเปลี่ยนจากตัวความคิดให้มาเป็นธุรกิจได้ก็ถือว่าเป็นความประสบความสำเร็จอย่างสูงนะครับในห้าปีที่ผ่านมาเราให้ทุนไปแล้วทั้งหมดเกือบเจ็ดสิบหกโครงการนะครับสำหรับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี และ Startup ก่อให้เกิดการลงทุนกว่าห้าร้อยล้านบาทนะครับในโครงการที่เราให้ทุนนะครับ
ขณะเดียวกันทางด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสวคนวัฒนจันทร์คณบดีคณะอุตสาหกรรมเกษตรมหาวิทยาลัย songkhla นครินทร์ระบุค่ะว่ามหาวิทยาลัย songkhla นครินทร์นะคะได้ดำเนินการจัดกิจกรรมหลักสูตรฝึกอบรมการจัดการนวัตกรรมสำหรับพัฒนาผู้ประกอบการธุรกิจนวัตกรรมในพื้นที่ภาคใต้ชายแดนซึ่งเป็นการส่งเสริมผู้ประกอบการให้มีองค์ความรู้ความสามารถด้านธุรกิจนวัตกรรมจนกระทั่งสามารถพัฒนาเป็นข้อเสนอโครงการนวัตกรรมและได้รับทุนสนับสนุนจากสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ ซึ่งทางด้านของมหาวิทยาลัยนะคะระบุว่าได้มีการเปิดหลักสูตร สอง กิจกรรมด้วยกันนั่นก็คือกิจกรรมหลักสูตรการอบรมขั้นพื้นฐาน เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการเป็นผู้ประกอบการรายใหม่ โดยเน้นให้ผู้ประกอบการเข้าใจถึงการโตแบบ เอส เอ็ม อี และก็ Start Up เรียนรู้การวางแผนธุรกิจนะคะด้วย Lean Canvas พร้อมทั้งแนวทางในการพัฒนานวัตกรรมทางด้านเศรษฐกิจและสังคม สอง กิจกรรมหลักสูตรการอบรมแบบเข้มข้นค่ะเพื่อสร้างและพัฒนาผู้ประกอบการธุรกิจนวัตกรรมในพื้นที่ภาคใต้ค่ะในจังหวัดชายแดนนะคะเพื่อเน้นให้ความรู้เชิงลึกแก่ผู้ที่ผ่านการคัดเลือกจากกิจกรรมอบรมขั้นพื้นฐานสามารถนำไปใช้ได้จริงกับธุรกิจรวมถึงวางแผนพัฒนาข้อเสนอโครงการและนำเข้าไปสู่ขั้นตอนในการดำเนินการขอทุนสนับสนุนโครงการจากสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติต่อไป ซึ่งปีที่ผ่านมานะคะเพราะว่ามีผู้ได้รับทุนสนับสนุนจากสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติในพื้นที่ภาคใต้ชายแดนจำนวน สิบเอ็ด โครงการมูลค่ารวมกว่า สิบ ล้านบาท และยังคงมีการพัฒนาโครงการอย่างต่อเนื่องเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการขอรับทุนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรามีเสียงให้สัมภาษณ์ของคณบดีคณะอุตสาหกรรมเกษตรมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะ
โดยส่วนใหญ่เนี่ยในในทุกๆปีนะคะก็จะมีผู้ประกอบการนะคะที่มาร่วมแล้วก็รับถ่ายทอดผลงานเนี่ยอย่างน้อยปีละ สามถึงสี่ ผลงานออกไปนะคะในการที่ออกไปสู่ผลงานนวัตกรรม แต่ว่าผู้ประกอบการที่อาจจะไม่ได้ทุนนะคะที่มาใช้ผลประโยชน์ในเรื่องของรับถ่ายทอดเทคโนโลยีหรือใช้ตัว ตัวอุปกรณ์เครื่องมือนะคะก็ปีหนึ่งไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ รายนะคะแล้วก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทั้งเป็นผู้ประกอบการและตัวนักศึกษาซึ่งมีความสนใจที่จะเป็นผู้ประกอบการสตาร์ทอัพมากขึ้นตรงนี้เราก็ปั้นทั้งนักศึกษาด้วยผู้ประกอบการในพื้นที่ภาคใต้แล้วก็ภาคอื่นๆที่สนใจมาใช้อุปกรณ์เครื่องมือของที่คณะอุตสาหกรรมเกษตรหรือมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ในเครือข่ายต่างๆนะคะก็ปีหนึ่งหลากหลายรายค่ะ
องค์ความรู้อยู่แล้ว แล้วก็ผู้ประกอบการสนใจที่จะเอาไปพัฒนาต่อ อันนี้ก็มาคุยกันได้นะครับ แล้วอีกอันหนึ่งก็คือเป็นโจทย์จากผู้ประกอบการเอง แล้วก็มาคุยกันที่คณะนะครับ เราก็จะหานักวิจัยที่เกี่ยวข้องเมื่อเพื่อพัฒนา ผลิตภัณฑ์ให้นะครับ แต่ละปีก็จะมีมีมาอยู่เรื่อยๆครับ แล้วก็ เราทำงานในภาพรวมของของมหาวิทยาลัยด้วย ก็คือทำงานร่วมกับอุทยานวิทยาศาสตร์ หรือไม่ก็บางครั้งทำกับคณะวิทยาศาสตร์ คณะอุตสาหกรรมเกษตรอะไรพวกนี้ครับ ถ้าเกิดงานมันเกี่ยวข้องกัน เราก็จะทำงานร่วมกันครับ แล้วก็ตัวนักวิจัย ที่มีความรู้ความสามารถของคณะก็เยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องไม้เครื่องมือพื้นฐาน เรื่องการรับวิเคราะห์อะไรพวกนี้ ถ้าเกิดจะทำมาตรฐานอะไรพวกนี้ก็ไปติดต่อที่คณะได้ครับ